สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับในช่องพักยกมวยไทย Online ช่องสำหรับคนดูมวยวิเคราะห์ก่อนชก เจาะลึกคู่เด็ดมวยดังมวยรองเรามีมวยชอบให้ทุกวันครับถ้าคุณชอบมวยนะครับตรงนี้แหละคือที่ของคุณ วันนี้นะครับเราก็มาวิเคราะห์มวยครับผมของศึกวันลุมพินีนะครับพร้อมให้สองตัวชอบนะครับประจำวันศุกร์นะครับที่ สิบห้า สิงหาคมครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับผม ตัวชอบวันนี้นะครับคู่แรกนะครับไปที่รองคู่เอกของรายการเลยครับเป็นคู่ระหว่างกิ่งซางเล็กนะครับวอคำชำนาญนะครับวันนี้มาเจอกับนักชกเมียนมานะครับทานซินนะครับ ก็ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์นะครับวันนี้ครับ ฝ่ายแดงนี่กิ่งซางเล็กนะครับเป็นนักชกจากบุรีรัมย์นะครับอายุ ยี่สิบสี่ ปีครับสูง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด เซนติเมตรนะครับ ตอนนี้ก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ พี เค แสนชัยนะครับผม เจ้าตัวเนี่ยก็ เป็นมวยฝีมือดีนะครับผมประเภทดักสาดแข้งต่อยหมัดครับหมัดหนักครับผมเตะหนักต่อยหนักครับหลักเหลี่ยมดีชั้นเชิงดีครับเก๋าเกมนะครับผมฉลาดนะครับ ส่วนคู่ชกของเขานะครับผมเจ้าทานซินนะครับก็เป็นนักชกจากเมียนมานะครับอายุ ยี่สิบ ปีครับสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตรนะครับผม ทานซินนี่ก็เป็นมวยประเภท เดินบู๊นะครับผมเตะขาต่อยหมัดนะครับผมเตะต่อยได้แรงเหมือนกันนะครับอาวุธหนักแรงครับแต่ว่าการป้องกันตัวระบบการป้องกันตัวจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับมีอาจพลาดโดนกันได้นะครับ คู่นี้ไฟล่าสุดของทั้งคู่นะครับผมทางด้านกิ่งซางเล็กนี่ก็ชนะน็อกนะครับผมอเล็กบาริโกนะครับวันนั้นทำได้สวยเลยนะครับผมคว้าโบนัสไปด้วยนะครับ ส่วนทางด้านทันซินนะครับก็แพ้น็อกให้สุริยันเล็กนะครับผมพอเย็นยิ่งนะครับผมในยกที่สองนะครับวันนั้นนะครับ ที่ศึกวันลุมพินีเหมือนกันนะครับ คู่นี้ก็รูปร่างเนื้อตัวนะครับทันซินนี่จะดูได้เปรียบกว่านิดหน่อยนะครับจะดูสูงยาวกว่าช่วงชกอาจจะดูดีกว่านะครับผมแต่ทางด้านเรื่องกระดูกมวยเบอร์มวยเนี่ยผมว่ากิ่งซางเล็กนะครับดูดีกว่านะครับระบบการป้องกันตัวเนี่ยก็น่าจะดูดีกว่านะครับ คู่นี้เมื่อเปรียบเทียบกันไปแล้วนะครับผมออกชอบไปทางด้านฝ่ายแดงนะครับกิ่งซางเล็กนะครับดูว่าเก่าเกมกว่านะครับชกได้ฉลาดนะครับผมอาวุธหนักแรงพอๆกันนะครับผมต้นๆนี่ไม่แน่อาจมีสิทธิ์ได้นับได้น็อกกันทั้งคู่นะครับคู่นี้ครับ ส่วนคู่ถัดมานะครับผมก็เป็นคู่เอกนำรายการนะครับเป็นคู่ระหว่างยอดเหล็กเพชรออัจฉริยะนะครับวันนี้มาเจอกับป้อมเพชรพานทองยิมนะครับ ทางด้านฝ่ายแดงครับผมยอดเหล็กเพชรนะครับก็เป็นนักชก จากร้อยเอ็ดนะครับอายุสามสิบปีครับสูงหนึ่งร้อยหกสิบสองเซนติเมตรนะครับเจ้าตัวเนี่ยชกมวยมาเป็นร้อยครั้งนะครับผม ฟิตซ้อมอยู่ที่ทีเด็ดเก้าสิบเก้านะครับสไตล์การชกนี่เป็นมวยดุนะครับประเภทเปิดเกมเตะขาต่อยหมัดฟันศอกนะครับบู๊ดุดันนะครับแข็งแกร่งแข็งแรงครับ หัวจิตหัวใจดีนะครับเกินร้อยนะครับกล้าแลกกล้าชนนะครับยอดเหล็กเพชรครับ ส่วนป้อมเพชรนะครับผมก็เป็นนักชกจากบุรีรัมย์ครับอายุ ยี่สิบหก ปีนะครับสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตรนะครับผม ก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ พี เค แสนชัยนะครับ ตอนนี้ครับ เจ้าตัวเนี่ยเป็นมวยซ้ายนะครับ ประเภทเข่าในดีนะครับผมเหนียวแน่นนะครับ เหลี่ยมหักเหลี่ยมแทงดีนะครับกล้าปะทะนะครับผมไม่กลัวหมัดไม่กลัวศอกครับเตะต่อยได้แรงนะครับ เก๋าเกมเหมือนกันนะครับผมป้อมเพชรนี่ไฟล่าสุดก็โชว์ฟอร์มไว้ได้สวยเหมือนกันทั้งคู่นะครับ ทางด้านยอดเหล็กเพชรนะครับ ล่าสุดนะครับ ก็ชนะน็อกดอนคิงโยธารักษ์มวยไทยในยกที่หนึ่งนะครับผมวันนั้นก็สนุกนะครับผมดับฝันดอนคิงเลยนะครับ แล้วก็ส่วนป้อมเพชรนะครับ ก็โชว์ฟอร์มไว้ได้สวยเหมือนกันนะครับ ล่าสุดก็ชนะน็อกยกสองครับผึ้งหลวงบ้านแลมบ้ามานะครับ คู่นี้ก็เป็นมวยบู๊ดุดันกันทั้งคู่นะครับผมใครพลาดก็มีสิทธิ์ร่วงได้ทั้งคู่นะครับผมเป็นประเภทกล้าแลกกล้าชนกันนะครับ ไม่กลัวหมัดไม่กลัวศอกกันทั้งคู่นะครับ คู่นี้เมื่อเปรียบเทียบกันไปนะครับ ดูแล้วผมออกชอบไปทางด้านยอดเหล็กเพชรนะครับ ดูว่าความเก๋าเกมเนี่ย ความดุดันเนี่ยจะดูดีกว่านะครับผมประเภทหนักครับผมถ้าป้อมเพชรโดนแล้วมีแกว่งมีอาการนี่รับรองครับไม่น่ารอดนะครับผมป้อมเพชรนี่เวลาโดนหนักๆแล้วจะชอบแกว่งชอบมีอาการนะครับผมคู่นี้ก็ชอบไปทางฝ่ายแดงนะครับ ยอดเหล็กเพชรออัจฉริยะนะครับผมก็จบกันไปนะครับสำหรับสองตัวชอบวันนี้นะครับของศึกวันลุมพินีนะครับ ถ้าคุณเห็นว่าเนื้อหานี้ดีเนื้อหานี้เด็ดวิเคราะห์นี้แม่นนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้ด้วยนะครับและถ้าอยากได้ทีเด็ดก่อนใครทุกวันนะครับพร้อมกับกลุ่มวิเคราะห์สดๆกับทีมงานมืออาชีพนะครับกดเข้ากลุ่มไลน์ได้ที่ใต้คลิปนี้เลยครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับพักยกมวยไทย Online วิเคราะห์มวยสุดอิ่มจุกทุกคู่แน่นอนครับผมสวัสดีครับ